ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหน ข้าจะนมัสการ และไม่ว่าเป็นเช่นใด
เสียงเพลงนมัสการที่ดังขึ้น เป็นการรวมตัวกันของผู้รับใช้พระเจ้าจากคริสตจักรและองค์กรต่างๆทั่วประเทศไทย ในการสัมมนา คริสตจักรกับพันธกิจแบบองค์รวมเพื่อการพลิกฟื้นชุมชนครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 20-23 พฤษภาคม 2013 ณ คริสตจักรที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ การสัมมนาในครั้งนี้เป็นการติดตามประเมินผลการทำงานตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ที่คริสตจักรองค์กรได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อก่อให้เกิดการสร้างผลกระทบในทางบวกแก่ชุมชน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากการทำงานจริง ที่เกิดผลในรูปแบบของเวทีสนทนาใน 6 หัวข้อด้วยกัน 1. คริสตจักรกับการสร้างสาวก 2. เศรษฐกิจพอเพียง 3. การสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัว 4. เด็กและเยาวชนกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงในพระเยซูคริสต์ 5. สิทธิและความยุติธรรม 6. จริยธรรมคริสเตียนปัญหาคอร์รัปชันและการเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคม และยังมีการเวิร์กช็อปให้ความรู้อย่างต่อเนื่องใน 6 หัวข้อนี้ แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วย พร้อมทั้งได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในเรื่อง พันธกิจแบบองค์รวมเพื่อการพลิกฟื้นชุมชน โดยศาสนาจารย์ซีบีซามูเอล และศาสนาจารย์ดีโนดาวแตง ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำพันธกิจแบบองค์รวม โดยมี2พิธีกรจากมูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ภัสราพรสุวรรณเพ็ง และลัคนาธนามีเป็นผู้ดำเนินรายการ
พันธกิจแบบองค์รวมเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะ ทำให้คริสตจักรมีส่วนในการตอบสนองปัญหาของชุมชนนะครับทำให้ชีวิตของ ผู้คนเนี่ยได้รับการตอบสนองความต้องการนะครับพวกเขาเมื่อได้รับการตอบสนองแล้วเขาก็จะสนใจในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์แล้วก็จะเปิดใจออกต้อนรับพระเยซูคริสต์คริสตจักรก็จะเติบโตขึ้นนะครับผู้คนก็จะมีความสุขทั้งในเรื่องของกายภาพและก็เรื่องของจิตวิญญาณครับผม
ผู้เข้าร่วมสัมมนาจำนวน 207 คน ซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักร ผู้นำองค์กร มีความตื่นตัวและมีความเข้าใจร่วมกันมากขึ้น ในการทำพันธกิจแบบองค์รวม โดยได้ยึดแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้กระทำในการเป็นความสว่างให้แก่ชุมชนอย่างแท้จริง
เมื่อได้จากการอบรมสัมมนาครั้งนี้เราก็จะไปใช้ในคริสตจักรนะครับเริ่มต้นจากตัวเราในครอบครัวแล้วก็พี่น้องในสมาชิกนะครับในแต่ละฝ่ายของอนุชนก็ดี หรือว่าผู้นำในคณะผู้ปกครองก็ดี เราจะแบ่งกลุ่มกันในการที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคตครับ
ความรู้ที่เราจะเอาไปใช้คิดว่าจะไปขับเคลื่อนในคริสตจักรก็คือว่าเราต้องมีพันธกิจที่มันครบสุด หมายความว่า ยังมีผู้ด้อยโอกาสในชุมชน มีผู้พิการมีผู้อะไรอยู่ในชุมชน ส่วนมากเราคริสตจักรเราก็ไม่ค่อยจะสนใจพวกนี้เท่าไหร่นะครับและต่อจากนี้ไปเราคิดว่าจะต้องไป ให้ถึงพวกเขานะครับ